ก็สวัสดีนะครับสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 วันนี้เป็น EP ที่ 14 แล้วนะครับในเรื่องของเทคนิคพื้นฐานการใช้ดินสอสี จากสัปดาห์ที่แล้วที่เราได้เรียนในเรื่องของจากสัปดาห์ที่เราเรียนเรื่องของแสงและเงาไป ก็เดี๋ยวจะต้องนำมาประยุกต์ใช้ใน EP นี้นะครับจากที่เราเรียนในเรื่องของวัสดุและอุปกรณ์ไปก็มีในเรื่องของดินสอสีหรือที่เรียกว่าสีไม้เนี่ยนะสีไม้เนี่ยมันจะให้ความรู้สึกเวลาเราทำงานศิลปะจะดูนุ่มสบายตานะครับเหมาะกับการฝึกร่างภาพเหมาะกับการระบายสีการทำหนังสืออ่านสำหรับเด็กนะครับที่เป็นเนื้อหาแบบสีสันสดใสก็สามารถทำได้เหมือนกันจะสังเกตเห็นว่าสีไม้นั้นจะสามารถทำเฉดสีได้หลายรูปแบบเห็นไหมครับหลายน้ำหนักเวลาเราระบายสีไม้เราอยากได้เข้มเราก็ใช้น้ำหนักมือเนี่ยกดลงไปนะครับค่อยๆกดนะหรือบางทีเราก็ใช้วิธีการซ้ำๆอยู่กับที่เป็นเวลานานๆเนี่ยก็สามารถทำเข้มได้เราอยากได้น้ำหนักเบาเราก็เบามือลงนะครับเบามือลงไล่ไล่ไล่ลงมาก็จะเกิดลักษณะที่เป็นเฉดสีเข้มไปหาอ่อนโดยที่แบบใช้แบบสีเดียวอย่างที่นักเรียนเห็นในตัวอย่างนะครับที่เป็นช่องสี่เหลี่ยมให้ก็จะมีที่เป็นทั้งเฉดสีแดงสีส้มสีเหลืองสีเขียวสีฟ้าสีม่วงเนี่ยให้นักเรียนเห็นก็จะมีตั้งแต่สีที่มีค่าความเข้มที่สุดไปจนถึงอ่อนนะครับอย่างอันนี้เป็นตัวอย่างอยู่ประมาณ4น้ำหนักแต่จริงๆแล้วในการใช้สีไม้เนี่ยได้ไปประมาณถึง 7-8 น้ำหนักทีเดียวถ้านักเรียนให้น้ำหนักมือในการให้ระดับความเข้มและความอ่อนเนี่ยพอเหมาะเทคนิคสีไม้นะบางทีไม่จำเป็นจะต้องระบายเข้มเสมอไปนะนักเรียนเทคนิคสีไม้เนี่ยมีหลากหลายมีระบายเส้นเข้ม ตัดเส้นเข้มกดน้ำหนักไล่น้ำหนักเดี๋ยวลองมาดูตัวอย่างกันนะครับที่คุณครูทำสื่อออกมาให้เนี่ยก็จะเห็นว่าในแบบที่1นะครับที่เป็นดอกไม้เหมือนกันเนี่ยแบบที่1คือการระบายสีเดียวตัดเส้นด้วยหมึกสีดำเห็นไหมครับก็ได้อีกรูปแบบหนึ่งก็มีความน่าสนใจหรือถัดมานะครับระบายสีเดียวนะครับตัดเส้นด้วยสีของตัวมันเองแต่มีกดน้ำหนักให้เข้มขึ้นมีการให้ค่าน้ำหนักอ่อนเบา เห็นไหมเอ่ยลองดูนะครับดูแบบที่3ระบายสีเดียวแต่เอาสีที่เข้มกว่ามาตัดเส้นก็สวยไปอีกรูปแบบหนึ่งถัดมานะครับระบายสีแบบไล่น้ำหนัก ครับก็ไล่ไปเลยสีเข้มสีกลางสีอ่อนจะเป็นกลุ่มสีสีแดงสีส้มสีเหลืองนะครับไล่ออกไปแบบนี้ก็ได้นะครับแล้วก็อาจจะมีการตัดเส้นเก็บตรงไปที่เป็นส่วนเงาบ้างเล็กน้อยอันนี้ระบายสีแบบไล่น้ำหนักนะครับใช้แบบ3น้ำหนักเลยมีการให้น้ำหนักค่าเข้มค่าอ่อน นะครับตามแสงและเงาที่เราได้เรียนไปนะ ส่วนอันสุดท้ายก็คือสีไม้ระบายน้ำนะครับ ก็คือมันจะมีสีน้ำชนิดหนึ่งนะครับเขาสามารถที่ระบายสีไปแล้ว เสร็จแล้วเอาพู่กันจุ่มน้ำเนี่ยระบายรูปตามไอเศษสีไม้ที่เป็นเนื้อสีเนี่ยมันก็จะลายกับน้ำที่เราระบายลงไปนะครับ ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งสำหรับภาพนี้นะครับก็เป็นภาพตัวอย่างในเรื่องของใต้ท้องทะเล ก็มีการไล่น้ำหนักสี มีการให้แสงและเงา มีความรู้สึกว่ามันสว่างมันมืดลงไป มีการตัดเส้นแบบให้น้ำหนัก พอดูภาพรวมออกมาก็เลยดูแล้วมีลักษณะเนี่ยสวยงามเหมือนจริง มีจุดเด่นนะจุดเด่นก็คือตัวปลานะครับ อย่างอื่นก็เป็นองค์ประกอบ ลักษณะนี้เรียกว่างานสมบูรณ์นะครับ คือไม่เว้นเนื้อที่สีขาว ถึงจะเป็นสีไม้ก็จะเห็นว่า คุณครูก็พยายามใช้สีระบายรูปๆเข้าไปนะครับเพื่อไม่ให้เว้นสีขาวไปให้เกิดเป็นมิติเกิดเป็นแสงเงาขึ้นนะครับสำหรับภาระงานวันนี้นะครับ ให้นักเรียนวาดภาพอะไรก็ได้ที่นักเรียนชอบ แต่มีข้อแม้ว่าจะต้องระบายสีด้วยดินสอสีหรือสีไม้ โดยแสดงถึงเทคนิคตามความสามารถของนักเรียน ลงในกระดาษ A4 หรือสมุดวาดภาพ ที่อย่าลืมก็คือเขียนชื่อนามสกุลปอเลขที่ไว้ด้านล่างนะครับ อย่าเอาไปพาดที่งาน ก็จะไม่เกิดความสวยงามทำให้ภาพของเราเนี่ยด้อยคุณค่าลงไปนะ เขียนไว้ด้านล่างนั่นแหละนะครับ จะได้อ่านง่ายห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะ พยายามทำงานให้สมบูรณ์อย่าเว้นเนื้อที่สีขาว แล้วเรามาดูกันว่าใครจะติดท็อป 10 สำหรับ EP ที่ 14 นี้นะครับสำหรับวันนี้ไว้เท่านี้นะครับ พบกันใหม่ใน EP หน้านะครับ สวัสดีครับ